อั้มพัชราภาโพสต์อวยพรวันเกิดเอ ลั่นคำสาบานแบบนี้ทำอึ้งทั้งโซเชียล รักและสนิทกันมากๆระหว่างอั้มพัชราภาใจเชื้อและพี่เอศุภชัยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดวันเกิดของพี่เอสาวอั้มก็ไม่พลาดที่จะโพสต์อวยพรวันเกิดลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นคำสัญญาสุดพีคบอกว่าขอให้พี่อ้ำมีความสุขมากๆนะครับ พี่เป็นคนใจดีจิตใจอ่อนโยน อ่อนต่อโลก เป็นผู้หญิงบอบบาง น้องจะดูแลพี่เอง วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ อยากไปหาบ่อยๆเลย ช่วงนี้คิดถึงมากๆ รักพี่เอที่สุดสัญญาจะไม่ด่าถึงปีหน้าเลยจุ๊บๆ ในขณะที่พี่เอก็คอมเมนต์ตอบกลับมาว่าอีกหกวัน ก็ถึงปีหน้าแล้วนะคะ ทำเอาแฟนคลับเอ็นดูอย่างมากมายเลยทีเดียว